สวัสดีจ้า บอกเลขบอกสี่สิบสองเลยเหรอ สี่สิบสองนี่คือบอกหวยหรือเปล่า เลิกงานมากก็มาเอาของค่ะ อยู่ปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ ห้าโมงนิดนิดห้าโมงแรงนิดนิดไปเฮา รับตลอดนะจ๊ะ ช่วงนี้จะรับตลอดนะคะ เพราะของทยอยเข้าแล้วเรียบร้อยขึ้นบ้านแล้วอาบน้ำแล้ว เรียบร้อย <coughs> คือมันใช้ดีอ่ะพี่น้อง ต้วยไปเลยบ่ต้องเสียดายกระปุกละร้อยเอง บ่ต้องมาเดครีมในครีม หลังจากใช้ครีมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็นี่เลย เจว่านหางจระเข้ เช้าเย็น เย็นก็ลงครีมอะไรต่างๆเสร็จก็นี่เลย เช้าก็ ทาก่อนรองพื้นนะคะ ใส่แล้วหูซื้อก็มันโอเคอ่ะ มันบอกว่าถืออ่ะ มันหัวมันโอเคนะคะ เมื่อนั้นซื้อกระปุกละ เก้าสิบแปดกับซ้ำร้อยหนึ่งเนาะ พอบอกพอแว่โผล่หัวโผล่หางเข้าไปตอนเขาออนสดอีก ไปพ่อก็จัดรายการ อ้าว กูจะอยู่นิ่งทำไมล่ะ กูก็เอาสิบ้า อย่าได้ อย่าได้เชื่อใจกูได้ เราคิดว่าข้อยสิเอ็ดแต่อัน อะไร ถุงก่อนถุง คิดเหรอว่าค่อยจะเอฟแค่ แผ่นแผ่นแผ่นสามปุกสิคะ กระปุกละ ซื้อสองแถมหนึ่ง อืม ซื้อสองแถมหนึ่ง จัดสิ จะรออะไร ของมันดีจวดจวดเห็นบ่ แขนเขินไปหน่อย แหงอยู่กับไฟ อยู่กับเตา จัดมาอีกสามกระปุก ซื้อสองแถมหนึ่งอ่ะ มันใส่ดีพี่น้อง เดี๋ยวอัน เสียไปไว้ในห้องพ่อใหญ่ค่ะ เปิดแล้วก็กองไว้นี่ก่อนค่ะ ซื้อสามแถมหนึ่งเลิศมาก แต่มันไม่ได้ซื้อแค่นั้นหรอก มันไม่ได้ซื้อแค่นั้นดอกหนังหนายังมันน่ะ มันบ่มีโอกาสได้ไปงานใส่แต่มันก็ซื้อได้ โดยนิสัยของมันน่ะ สุดซื้อมามันยังพอได้ใส่อยู่ มันสารแหน่ซื้ออีกแล้ว ป้ายพร้อมนะ บ่ซื้อจั่งใดเขาขายสองร้อยเก้าเก้า เขาลดเหลือหกสิบเก้า จากสองร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ พู้นน่ะ ขนนกพู้นน่ะ มีซับพร้อม มีสีขาวกับสีดำก็เลยเอาสีดำมา มึงสิใส่งานใด ยังบ่รู้ว่าสิได้ใส่งานใด มึงสิไปไส <laughs> ขัวเลยแหล้ว จากสองร้อยเก้าเก้าเหลือหกสิบเก้า ว้าย ไปตื่นเต้นเป็นหยังเสื้อผ้ามีป้ายอยู่ไหม ใส่ยามใดก็บ่มีไผถามกินข้าวเขาเด้ สิมิ จัดไปสิ สีละตัวสิ อืม สองสุดยังบ่ได้ใส่สาระแหน่มา สาระแหน่มาอีกแล้วสองสุดยังบ่ได้ใส่ สาระแหน่มันไปถอยออกมาอีกแล้ว ว้ายสุดละร้อยหนึ่ง เก็บมันไว้หยังล่ะ ลำลีลำไรเด้แต่เขาขายสองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย สิหูน้ำข่อยบ่หาข่อยไปใส่จักหม่อง มันง่ายมันเบาบ่ต้องรีบ ซักซักหอยตามห้องโรงแรมคือจบพี่น้อง นั่นคือนิสัยของฉัน นี่แขนยาวสวยด้วย ชุดละร้อย ซื้อไปแล้วว่า สิมีแนวไปอยู่หรอแม่ อืม ยังพอได้ใส่อยู่เด้ พูดสองชุดก็ยังพอได้ใส่ ผู้ลางคนมันสิมาวันเสาร์ เสาร์ที่แล้วมันขอมา มาบ่ได้ ปักปัก พาจักรยานปีน จะแทกหน้าเอิก เสาร์นี่มันมาแน่ มันอังไว้แล้ว มันมาแน่ มันมาแน่ คนซื้อเนี่ย คนซื้อคือสันนี่แหละ คนใส่อาจจะเป็นมันก็ได้ เจ็ดสิบเก้า หกสิบเก้า สองร้อย อืม ถูกแล้ว อืม เขียวก็งามเด้พี่น้อง เขียวก็งามเด้ ทรงเดียวกัน แต่ว่าคนละสี ชุดละร้อย ซื้อไว้ ซื้อไว้ ไปใส่มาใส่มันง่าย แบบนี้นะ มันต้องแล่นหา อิหยังยาก หยุมๆก็ใส่ได้แล้ว เห็นบ่ สวยดี เป็นของฝากของต้อนก็ได้ จะไปยากอะไร มันจะยากอะไร มันจะมีที่ไปอยู่ละแม่ มันอั้นมานาน มันต้องมีที่ไปสิ ชุดแม็กซี่นะคะ ชุดยาวแม็กซี่ หน้าหนาวสิ ใส่สิหน้าหนาวนั่นจะไว้ทำไม แต่อีไม่สั่งนั่นแหละ มันจะได้ใส่คิดว่า <laughs> มันมาจับปุ๊บมันก็แกะใส่ยายใส่ยายเนาะยายเนาะ แม่ยังหาสุดใส่หน้าหอนอยู่ มันเอากับขายให้มันคือเก่าแหละแต่ว่าขายให้มันก็ต้องบวกค่าส่งนำนะคะ เพราะว่าซื้อราคาร้อยหนึ่งก็จริงแต่มีค่าส่ง ที่เฮาสั่งนี่เพราะเฮาซื้อของหลายอย่าง มันก็คุ้ม ถึงมันจะเป็นค่าส่งมันก็คุ้ม แต่ว่าผ้าพวกนี้นะคะ ไม่ต้องรีด ยุ้มยุ้มน้ำแล้วก็บ่ต้องรีดนะคะ ใส่ได้เลย เนี่ย บอกแล้วว่าอาทิตย์นี้นะเป็นของที่สั่ง มันก็จะมาแล้วก็ได้สี่ชุด แต่ครีมอีกสามกระปุก เดี๋ยวสิมี กับข้าวอาหารแห้ง อาหารแห้งรอบนี้บ่ได้สั่งหลายรอบก่อนจ่ายไป สองพัน กว่า รอบนี้ได้จ่ายไปแค่หกร้อยบวกค่าส่งค่าส่งเหมาจ่ายแล้วค่ะหกสิบเก้าแม่นสิไปจอบซื้อตอนราคาหกสิบเก้าคิดซะว่าเฮาเข้าไปในเมืองไปกลับค่ารถเมล์กะ คันเฮาบ่มีบัตรกะ หกสิบเก้า เจ็ดสิบแล้วค่ะไปกลับนะ สิต้องไปมันวุ่นวายหยังไปลางเทื่อกับไปร้านนี่มันก็บ่ได้ของครบทุกอย่าง ต้องไปสองร้านสามร้านเฮาเฮ็ดงานแล้วเฮาก็เมื่อยเฮาก็บ่อยากไปแล้ว อันนี้ เลิกงานมาเฮาก็ไปแวะเอาอยู่ปั๊มน้ำมันเหมือนกับไปเอาชุดเนาะ เลิกงานมาก็ไปแวะปั๊มน้ำมันแล้วเหมือนไปเอาชุดมันสิมันสิมี มันสิมีมาอีกก็คือ เม็ดผักนะคะ เม็ดผักต่างๆสั่งมาเพิ่มแล้วก็สิเป็น คนละเจ้านะคะแล้วก็เจ้าที่สองก็สิเป็นพวกอาหารแห้งพวกเส้น เส้นก๋วยจั๊บเส้นข้าวปุ้นจังซี่นะคะ แล้วก็สิเป็น เอ่อ เว็บจินอีกสองเว็บจินอีกสองรอบเนาะก็เป็นสี่ แล้วก็สิมีความสวยความงามพร้อมของกินมาอีกหนึ่งเจ้าแล้วก็อีกหนึ่งเจ้าก็สิเป็น ความสวยความงาม เหลืออีกหก เจ็ดกระตู้เย็นค่ะ ฉะนั้น ช่วงต่อไปนี้ท่านจะพบกับการ รีวิวของที่ซื้อนะคะ ยังเหลืออีกเจ็ดเจ้า รวมทั้งตู้เย็นแต่ว่าตู้เย็นนี่จักสิแผนแตกมือใด หอบกับเขามาให้กินและย่านแผนแตกอยู่จักมืออยู่พี่น้อง <laughs> เพราะมันบ่มีหมองไหวนะแผนแตกแท้ๆเว้าแล้วก็สิ ไปได้บัดนี้ไปเก็บ ของมันมันเก็บบ่ได้ดอกพอแดดมันส่องของพ่อใหญ่แดดบ่ส่องค่ะ มาอีกแล้วหนังหน้าอันสลอสแล ความสุขอยู่ที่ไหน เงินก็ต้องจ่ายที่นั่นแหละแต่ว่าสำคัญว่าซื้อมาไม่ได้ใช้จังได้ก็ได้ใส่และเก็บได้โดนค่ะมันเมียน อันนี้มันเก็บได้ฮอดพุ่นเด้อค่ะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าพุ่นเด้อสองพันยี่สิบห้าพุ่นเด้อ สองพันยี่สิบห้ามันสิฮอดบ่ล่ะพี่น้อง อันตัวมันหลายๆโลดเดี๋ยวมันจะไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาทาโอ้ยมันเย็นแห้งมันมีแห้งเลย ดีกว่ามากนายทาทิ้งไปเลยหงายเงือบไปโลด ใช้ดี เพราะว่าแบ่งไปไว้ที่ทำงานแล้วนะ คือขั้นเคลื่อนเอียงนี่ไปเลยค่ะ จวดเลยจวดจวดจวดไปโลดนะคะ แกะตุ้มแกะหยังไปแล้วค่ะ จวดหลาย ไปแล้วไปแล้ว